กู้ภัย เพิ่นก็เปลี่ยนชุดอาชีพต่างๆให้กับเด็กน้อยที่ล่วงลับไปแล้วเป็นการสานฝันเด็ก ก็คือเป็นการสานฝันเด็กๆครั้งสุดท้าย กู้ภัยก็มีการเปลี่ยนชุดอาชีพสานฝันเด็กๆเหยื่อที่ถูกสังหารหมู่เป็นครั้งสุดท้าย ก็เปิดเผยเรื่องเหลือเชื่อพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ชุดที่ได้มาก็ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดราชสามัคคีตำบลอุทัยสวรรค์ อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู นายอัครฤทธิ์เมืองมั่งคั่ง ซึ่งก็เป็นตัวแทนมูลนิธิส่งเสริมธรรม พร้อมกับเจ้าที่กู้ภัยกว่าประมาณ สามสิบ ชีวิต ร่วมกันเปลี่ยนชุดอาชีพในฝัน ให้กับเด็กๆเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะมีพิธีฌาปนกิจเพื่อสานฝันอาชีพที่เด็กๆชื่นชอบ นายอัครฤทธิ์กล่าวว่าวันแรกที่เคลื่อนศพครอบครัวของผู้เสียชีวิต ได้มาบอกว่าอยากให้ฝันของลูกๆหลานๆเป็นความจริง ซึ่งบางคนฝันอยากเป็นตำรวจ อยากเป็นทหาร อยากเป็นหมอ อยากเป็นพยาบาล อยากเป็นนักบิน อยากเป็นนักดับเพลิง เราเลยพยายามจัดหาชุดเพื่อใส่ให้น้องๆเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งบางชุดหายาก จึงได้ประสานกับน้องนักข่าวท่านหนึ่ง ให้หาชุดให้ สุดท้ายก็ได้มาครบทุกชุด ประสานช่วงบ่ายชุดมาถึงในช่วงเช้าของวันนี้ คือประสานเมื่อวานนี้ ก็ได้ครบในวันนี้ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เมื่อชุดมาถึงเจ้าที่กู้ภัย ก็จัดเรียงตามชื่อ ที่ครอบครัวแจ้งไว้ว่าเด็กใฝ่ฝัน อยากทำอาชีพอะไรอยากเป็นอะไร ถามพอถามเม แล้วก็จัดให้ นายอัครฤทธิ์กล่าวต่อว่าตนจึงประสานกับผู้สื่อข่าว เรื่องเล่าเช้านี้เพื่อช่วยหาชุดให้เด็กๆและก็เป็นเรื่องแปลก ที่น้องนักข่าว สามารถหาชุดให้เด็กๆได้ภายในสองชั่วโมง ก็ได้ร้าน ได้ชุดมา และมาพบว่าร้านนี้ อยู่ที่จังหวัดลำปาง แต่ก็เกิดปัญหาว่าจะจัดส่ง ทันหรือไม่ และก็เหมือนเรื่องมันบังเอิญ ที่ขณะนำ ไปส่งรถทัวร์ขนส่งที่มาอุดรธานี ซึ่งก็เป็นรถ ทัวร์คันสุดท้าย ซึ่งใกล้จะออกจากขนส่งจังหวัดลำปางพอดี แต่รถทัวร์ก็รอ เพื่อที่จะนำชุด มาให้เด็กๆนายอัครฤทธิ์กล่าวอีกว่าโดยชุด ก็มาถึงจังหวัดอุดรธานี เมื่อเวลาตีห้าสี่สิบห้านาที ทีมงานก็เข้าไปรับชุด และนำมาให้เด็กๆต้องขอบคุณทุกๆส่วน ที่ช่วยสานฝันให้เด็กๆได้ใส่ชุดอาชีพที่น้องเคยใฝ่ฝันเป็นการไว้อาลัยครั้งสุดท้าย ซึ่งในระหว่างที่เปลี่ยนชุด และบอกกับเด็กๆว่า พี่มาเปลี่ยนชุด ทำตามความฝันให้นะ หลังจากนั้นก็นำชุดเปลี่ยนให้ โดยพบว่าขณะเปลี่ยน ขนาดของชุดพอดีกับร่างของเด็ก โดยไม่ได้มีการกำหนดไซส์ เอาไว้ล่วงหน้า นายอัครฤทธิ์กล่าวด้วยว่า ชุด ของน้องซีวิกส่วนชุดของน้องซีวิก คือน้องซีวิกนี่เป็นลูกของครูพร ซึ่งเพิ่งจะผ่าคลอดออกมา ครูพรก็เสียชีวิตนะครับ ทีนี้ก็พาลูกของครูพรออกมาตั้งชื่อว่า เป็นน้องซีวิก ทางร้านก็ได้ตัดชุด เป็นชุดตำรวจ ขนาดพิเศษให้ เนื่องจากไม่มีชุดทารก แต่ทางร้านก็ตัดไซส์เล็กที่สุด เป็นการสานฝันให้เด็กๆ ทางด้านญาติของเด็กๆผู้เสียชีวิต ก็กล่าวขอบคุณ ทุกๆส่วน ที่ช่วยนำเสื้อผ้า สานฝันอาชีพของเด็ก มาทำให้ เป็นจริงนะครับ อันนี้ก็เป็นความร่วมมือกัน หลายฝ่าย ก็เลยได้ชุด ครบกันทุกคนนะครับ โดยไม่มีการบอกไซส์ล่วงหน้าแต่ก็สวมใส่ได้ทุกคน